คลิปนี้ วันนี้จะไปพบกับลุง ดีเจ มังกรเหมือนเดิมนะครับ จะให้แกเล่าเรื่องตลกตลกหรือขำขันให้ฟังหน่อย ลุงมังกร ลุงมังกรอยู่ไหมครับ ลุงมังกร ลุงมังกรอยู่ไหมครับ เออ ใครมาตะโกนเรียกขึ้นนั้นนะขึ้นมาเลย อยู่อยู่อยู่ อยู่ข้างบนนี่แหละ อ้าว แล้วก็เรียกไม่ขานไม่ตอบ เอกมาทำอะไรวันเนี้ย เอา ก็เหมือนเดิมแหละมาหาลุงก็อยากฟังเรื่องขำๆเรื่องตลกอะ วันนี้มีไหม เออไอ้ขำนั่นมันขำอยู่หรอกตลกมันก็ไม่แน่ใจว่าตลกหรือเปล่า เอาฟังจะเล่าให้ฟัง มันมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวบนเขา ชาวเขา เดินผ่านมาเห็นแกกางเต็นท์พอดีเลย โอ้โหฟ้าแจ้งจางปาง ก็ตะโกนบอกให้นักท่องเที่ยวว่า นี่ คืนนี้ระวังนะ ฝนจะตกนะเก็บเต็นท์ได้แล้ว นักท่องเที่ยวก็ไม่ฟังฝนมันจะตกได้ยังไงโอ้ แดดแจ้งจังปัง ที่ไหนได้พอตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งตกจริงๆเออ พออีกวันหนึ่ง นักท่องเที่ยวคนเดิมนั่นแหละ กางเต็นท์อีกที่เดิม เห็นชาวเขาคนนั้นเดินผ่านมา นี่คุณคุณคุณ ฝนมันจะตกอีกไหมเนี่ย ชาวเขาคนเดิมก็บอกว่าวันนี้ฝนไม่ตกแน่นอน นอนหลับสบายเลย เอ๊ะทั้งที่คึมคึมฝนไม่ตกที่เมื่อวานนี้ฟ้าแจ้งจางปางฝนตก เอ้าก็ปรากฏว่ามันไม่ตกจริงๆพออีกวันหนึ่ง นักท่องเที่ยวก็กางเต็นท์นอนเหมือนเดิม ไอ้หนุ่มชาวเขาก็เดินผ่านมาเหมือนเดิม นัก ท่องเที่ยวก็เลยถามเหมือนเดิมฝนจะตกไหม ไอ้หนุ่มชาวเขาบอกว่า วันนี้ฮาบะโฮ ไอ้ ทุกวันรู้วันนี้ทำไมไม่รู้ เพราะอะไรอ่ะทำไมไม่รู้อ่ะ เอ้า วันนี้เฮาบ่ได้ฟังวิทยุ เพราะว่า วิทยุเฮาเสีย <laughs> ที่แท้แกก็ฟังกรมอุตุพยากรณ์นี่เอง นึกว่าแกทายเอง แม่ เอาขำขำขำ